แสบ
โยทินเอ้ยโยทินมาหายายหน่อย
อะไรกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ อะไรกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่
มาหานี้หน่อย
แป๊บหนึ่ง
อู้อาราบาน เดินให้มันเร็วๆ
เออ
ไปล้างผักให้หน่อย
ขี้เกียจเว้ย
เต๊ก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 
อืม อืม
ไปล้างผักหน่อย
ขี้เกียจไม่ไปหรอก
ทำไม
อยากทำจะเล่นเกม
อู้โกนอากานุย
ไปแล้ว
ทินโยเอ้ย มาหายายหน่อย
ครับ
ไปล้างผักให้ยายหน่อย
ได้ครับ
อุ้ยทำไมร้านคนนี้มันดีจริง ๆ เลย
ดีอยู่แล้วครับ
ถูกใจยายเหลือเกิน
เออยายพุทธหันหน้ามานี่มาประธานหน่อยมาเออเอาต่อไปจริงๆมันถึงไหนแล้วอย่าให้มันขัด
เย็นวันพุธหลังเลิกเรียน ตะหลิวกับกระทะได้ขับรถเที่ยวเล่นจนน้ำมันหมด เลยแวะที่ร้านเจ๊แสบแสบสมชื่อ
เหาะโมปินะ
มาจากขับรถเล่นจ้า ยายชื่ออะไร
โอ้ยายชื่อจุ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยายชื่อแซบ
สรุปยายชื่ออะไร
ยายชื่อแซบ
ไม่ใช่ชื่อนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่จ้า
อ๋อจ้า
เอาอะไรดีจ้าสาว
เอาน้ำมันพืชจ้ะ เฮ้ย น้ำมันรถ
น้ำมันรถร้านเจ๊แสบ ใช้ได้นานราคาประหยัด ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านเจ๊แสบ แสบสมชื่อ
เติมขวดเดียวแป๊บเดียวก็หมด เฮ้ ไม่ใช่
น้ำมันขวดเท่าไหร่จ๊ะเจ๊
ๆสี่สิบจ้า
ถูกจังจ้ะเจ๊ นี่จะเจ๊สี่สิบบาทไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ขอบใจจ้า
ต่อเลยไปกิ่ง
หลังจากที่ตะหลิวกับคาทาได้ออกจากร้านเจ๊แสบนั้น ก็ได้คุยกันขณะขับรถว่า
นี่กระทะกระทะไปตลาดกันไหม
ได้สิ ได้สิเผื่อเจอยายกำพอย
มาข้างหน้าเลยแหวนมาข้างหน้าเลยเออ
ขายผักจ้าขายผักจ้า
อืม
ขายผักจ้ายายขายผักจ้าขายผักจ้า
อืม
ขายผักจ้าขายผักจ้า
สวัสดีกำปอย
เฮ้ย สวัสดีเพื่อน
วันนี้ไปเที่ยวกันไหม
ไปไปเดี๋ยวขอยายก่อนนะ ยายยายยายหนูขอไปเที่ยวได้ไหม
ไปทางไหน
ไปกับเพื่อน
จะกลับตอนไหน
ตอนนี้แหละไม่นานหรอก
เอาตรา
อืม
จ้าหนูไปก่อนเด้อ
ตรา ไปเลย ไปเลย
ขอบคุณมากยาย
อืม
ไปเลย
อืม
ณ ร้านเจ๊แสบวันที่ 16 ธันวา
โอเค
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก